ครับ สวัสดีครับ วันนี้มา พบกับผมอีกครั้งใน EP ที่ 3 นะ วันนี้จะมาพูดถึง เบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะ อันนี้ผมจะเอามานำมาให้ชมนะ อันนี้ของผมเองนะ ของผมใช้เองตั้งแต่ปี 2544 ย้อนกลับไปตอนนั้นผมบวชพระไง ผมบวชพระแล้วผมก็ได้เจอท่านด้วย ตอนนั้นที่ผมเล่าในคลิปที่แล้วว่า ได้เจรจากับท่าน และได้ไปเช่าอันเนี้ย เช่าเบี้ยเนี่ย สมัยที่ออกจากวัดตอนนั้นนะ300 บาท 300 บาทนะ เนี่ย เชือกเดิมๆ เมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว เนี่ยผมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ เชือกนี่เส้นเดิมตั้งแต่ออกวัดเลยนะ อันเนี้ยลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนทำนะ สมัยนั้นนะ เนี่ยตัวเบี้ยเนี่ย สมัยตอนแรกๆออกมาเนี่ยนะ เบี้ยเนี่ยนะจะดำ ไม่หมายถึงว่าตอนที่เขาลงรักใหม่ๆเนี่ยนะ จะดำเงา แต่ว่า ลักษณะของเบี้ยเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวพี่ๆดูนะ เดี๋ยวผมจะให้บีดูนะ นี่ครับ เนี่ยเบี้ยที่ผมใช้ติดตัวอยู่ตลอดเวลา เนี่ยดูรัก แดง แล้วเราจะเห็น เลยว่า เนี่ยลักษณะของเบี้ยแก้ที่ถูกต้องที่สุดนี่ต้องอย่างนี้ พี่จำเนี่ยไปเจอที่ไหนพี่ดู นี่ หูนี่ต้องเป็นอย่างนี้ หูต้องเป็นอย่างนี้ ทุกอย่างต้องเป็นอย่างนี้ เนี่ยพี่ดูนะ อันนี้ออกจากวัดนะ อันนี้เถียงผมไม่ได้นะ เพราะผมไปเอามาจากวัด แล้วตอนนั้นผมบวชพระด้วยนะ อันเนี้ย ของคนอื่นแท้ยังไงไม่รู้ แต่อย่างเงี้ยแน่ๆครับ นะพี่เดี๋ยวผมจะให้ดูลักเนี่ยดูลักนะ เอาไปเทียบ เนี่ยอันนี้ลัก20 กว่าปี ลักษณะของลัก20 กว่าปีก็เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ถ้าใช้ตลอดเวลานะก็จะเป็นยับย่น ยับย่นเลย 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 ดูง่าย เนี่ยเอาไปดูตะกงตะกรุดได้พี่ ลักษณะแบบนี้จะย่นแบบนี้เลย เนี่ยของแท้จะต้องย่นอย่างนี้เลย แห้งย่นอย่างนี้เลย เนี่ยย่นย่นย่นยับยับยับเลย เนี่ยยิ่งจะใช้มานะยิ่งดูง่าย ใช้มายิ่งดูง่าย ถ้าไม่ใช้ยิ่งดูยาก เพราะอะไรลักมันทาใหม่มัน หรือว่าลักที่ไม่ได้ใช้เนี่ย มันจะไม่ค่อยเป็นอย่างนี้ อันนี้ถ้าลักษณะพระเก่า เอ้ยตะกรุดเก่าอะไรเก่าเนี่ย เอาอย่างเงี้ยไปดูได้ เนี่ย เอาอย่างเงี้ยไปดูได้เลยเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าความยับย่นของตัวลักที่ทาเคลือบไว้เนี่ย นะ แล้วดูลักษณะการถัก แล้วเบี้ยแก้หลวงปู่เจือเนี่ย ตามสูตรตามหลักการแล้วเนี่ย ทุกลูกต้องเขย่าแล้วมีเสียงดังกุกกุก หมายถึงว่าความว่ากุกกุกก็คือประหลอดด้านในเนี่ยวิ่ง วิ่งไปวิ่งมา เราจะรู้สึกได้เลย เขย่าเนี่ยนะ มันจะไม่ได้วิ่งแบบแรงนะ มันจะวิ่งแบบกุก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 เฉยๆ เนี่ยของแท้ของดี สรรพมีไว้เนี่ย ไม่ต้องกลัวอะไรเลย ของดี บอกแก้คุณไสยกันผี อะไรทุกอย่าง นะ ใครคิดอะไรต่ออะไรเนี่ยอย่างเงี้ยกันได้หมดเพราะว่าเบี้ยแก้ได้หมด เนี่ยแล้วดูห่วงนะห่วงท่านจะต้อง เป็นอย่างนี้นี่นะ ไม่เล็ก นะ นี่ยุคนั้นเลยนะยุคนั้นเลยนะอันนี้ทันปู่เจือนะทันแล้วก็ได้เจรจากับท่านด้วยนะอันนี้นะ ทันด้วยนะแล้วก็เจรจากับท่านด้วยนะ เนี่ยผมใช้เนี่ยผมใช้จนเชือกนี่ขาดหมดแล้วแต่ผมก็ไม่ยอมเปลี่ยนผมก็จะห้อยของผมไปอย่างนี้เพราะผมใช้ห้อยกระเป๋ากางเกงนะเบี้ยแก้นี่ผมไว้ในกระเป๋ากางเกง ไม่ได้ห้อยเอวนะผมเสียบเหน็บที่กระเป๋ากางเกงผมก็จะมีเหน็บเนี่ยผมก็จะมีเหน็บนี่เป็นอะไรอันนี้ น่าจะจำไม่ผิดน่าจะเป็นปู่หงเนี่ยอันนี้เป็นปู่หง อันนี้ของปู่หง อันนี้เขาหรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วอันนี้นานแล้วและอันเนี้ยเนี่ยอันนี้ก็มีประวัติการ อันนี้ก็มีประวัติการอันเนี้ยผมไปตอนนั้นที่ผมบวชพระนะสมัยนั้นผมบวชพระผมไปหาครูบากฤษณะ บนเขา นะแล้วแกผมไม่มีตังค์เช่าแกจะไม่มีเช่าอะไรผิดอะไรพระแกทำหอมหอมอ่ะ ผมไม่มีตังค์ผมก็เลยบอกว่าหลวงพ่อผม ขอสักองค์หนึ่งแกก็ให้นี่มาเนี่ยผมก็ใช้ตั้งแต่ใช้ตอนแรกเจาะแค่เป็นรูปหัวใจด้านหลังเพื่อให้กลิ่นออกแต่ว่าใช้ไปใช้ไปมันกรอบมันแตกหมดแล้วแตกหมดแล้วก็ตามนี้ผมก็ตามนี้เพราะใช้เราใช้เองไงของเราใช้เองติดตัวเนี่ย นี่ของติดตัวผม อันนี้ของติดตัวผมอันนี้ ปลาไหลขีกที่ไหนไม่รู้ ไม่ทราบที่เพราะว่าผมเห็นน่ารักดีก็เลยเอามาห้อยเอว ห้อยกระเป๋ากางเกงเนี่ยแต่กลับมาพูดถึงเบี้ยก่อน นี่ครับเบี้ยแก้ต้องเป็นลักษณะนี้นะดูต้องให้อย่างนี้นะ ยิ่งใช้แล้วยิ่งดูง่ายแต่ถ้าที่ทำใหม่ก็จะเงางาม ดำ นะ เนี่ย อันนี้ของเมื่อ20 กว่าปีที่แล้ว ลักษณะนี้เลย ผมให้ดูผมเอามาให้ดูเอามาให้ชม จะได้เป็นวิทยาทานในการ เผื่อว่าไปเช่าหานะ เนี่ย ต้องเป็นลักษณะนี้นะ เบี้ยต้อง ขนาดเบี้ยเนี่ย ขนาดของเบี้ยเนี่ยมันมีเล็กมีใหญ่แต่ว่า ต้องให้เป็นลักษณะนี้นะ ถ้าจะเอาไว้ถึงให้ทันนะต้องเป็นลักษณะนี้นะ ต้องเป็นลักษณะนี้ถ้าจะถึงจะทันต้องลักษณะนี้ ถ้าไม่ใช่ลักษณะนี้ ก็ออกจากวัดแต่ว่าอาจจะไม่ถึงไม่ทันก็เป็นได้ครับ ก็เป็นได้ นะ แต่ต้องเป็นลักษณะนี้ เอาเป็นว่า หาเนี่ย ถ้าเจอเก่าแล้วต้องเป็นอย่างนี้ครับ ต้องเป็นอย่างนี้นี่รักต้องย่นอย่างนี้ รักต้องย่นเลย นี่ ต้องย่นแบบนี้นะ ย่นแบบนี้เท่านั้น เนี่ยตะกรุดอะไรก็ได้ ยิ่งเก่าก็ยิ่งย่นยิ่งเก่าก็ยิ่งย่น ย่นเนี่ยย่นยับเลยนะย่นยับเลยยับข้างในเดี๋ยวยับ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 เลยเห็นไหม เนี่ยยิ่งจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อท่านอื่นนะแล้วเราเจอลักษณะ ลักแบบนี้นะ ก็คือคิดไว้ได้เลยว่าเนี่ยแหละนี่แหละ เนี่ยความเก่า เนี่ยแล้วลักจะใสๆมองเนี่ย มองไปเนี่ยจะใสๆไม่ได้แบบ ดำแล้วก็เป็นย่นนะมันจะต้องเป็นใสๆแดงๆย่นๆยับๆนะ ลักษณะของ ลัก อันนี้เรามาเอาดูให้ดูทั้งเบี้ยแก้แล้วก็ดูลักษณะของลัก ที่จะมีอายุมีความเก่าและการใช้งานนี่ผมใช้ตลอดติดตัวไม่เคยห่างเลย มีห่างกันแค่ตอนอาบน้ำตอนนอนเท่านั้นนอกนั้นอยู่กับผมตลอดเวลา นะตอนนอนก็อยู่หัวเตียง เนี่ยจะอยู่กับผมอย่างนี้เลยผมตั้งแต่สมัยผมบวชพระเลยอันนี้บวชพระเลยตั้งแต่อายุ20อันนั้นทันแน่นอนอันนี้ทันแน่นอน ของพี่ท่านไหนเป็นยังไงไม่รู้แต่ของผมเป็นอย่างนี้แล้วผมได้จากไปเอาจากวัดเอาจากท่านคุยกันเจรจากันเพราะตอนนั้นผมบวชพระนะ นี่ดูห่วงเนี่ยห่วงทองเนี่ย นี่ถ้าท่านที่เคยไปเช่าวัดที่วัดในรุ่นเดียวกันผมนะจะได้เชือกแบบนี้แหละจะมีเชือกแบบนี้นี่ จะต้องเป็นเชือกแบบนี้ถักแบบนี้ เนี่ย นะเนี่ยดูลักษณะเดี๋ยวผมให้ดูลักษณะดูไกลๆดูไกลๆนี่จะเนี่ยอย่างนี้ แล้วจะถ้าเขย่านะ ถ้าเขย่าด้านในจะมีเสียงกุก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 เนี่ยกุกกุกวิ่งไปวิ่งมา วิ่งไปวิ่งมาอยู่ข้างใน นะอันนี้ผมนี่เอามาให้ดูเบี้ยวันนี้ เนี่ยอย่างนี้ มันขาวเพราะแสงไฟนะอย่าลืมนะเหมือนคลิปเมื่อวานนะคลิปปู่ทวดนะ เหมือนเดิมแสงไฟ จริงจะดำจะแดงนี่จะแดงจะแดงแดงน้ำตาลเห็นไหม ออกแดงแดงน้ำตาลเนี่ยรักสมัย20 ปีก่อนอันนี้แค่20 กว่าปีก่อนเองนะ แต่พี่ลองคิดดูถ้าเป็นพวกเกจิอาจารย์ ที่พี่เล่นกันนะ โอ้อะไรอะ ตะกรุดเก่าๆทั้งหลายนะ รักจะต้องเป็นลักษณะนี้นะ รักจะต้องเป็นลักษณะนี้นะ ยิ่งดำยิ่งดูยาก เครื่องใช้แล้วยิ่งดูง่ายเพราะอะไรเราจะเห็นเลยว่าการใช้งานเนี่ยเห็นไหม เนี่ยผมขยายให้ดูเนี่ยยับย่นหมดยับย่นหมด ยับย่นหมด ยับย่นหมดดูแล้วดูตัวเชือกเนี่ยจะธรรมชาติธรรมชาติ นี่เห็นไหม ธรรมชาติของเบี้ยเนี่ย ธรรมชาติของเชือกของรักเห็นไหมจะไปในทิศทางเดียวกัน รักใหม่ก็คือใหม่ครับรักเก่าก็คือเก่ารักเก่าดูง่าย เนี่ยที่ว่าดูหลวงพ่อทั้งหลายเนี่ยที่หุ้มรักหุ้มอะไรเนี่ยดูงี้ได้ครับ ก็จะเก่ากว่านี้อีกแต่รักจะใสรักยิ่งเก่ายิ่งใส ออกแดงแดงใสใสยิ่งเก่ายิ่งออกแดงออกใส เพราะถ้าทามาทีแรกจะดำปืดเลยตอนนี้ผมรับมาจากใหม่ๆจะดำ ดำดำแดงแดงแต่ว่า ยังไม่เห็นยังไม่เห็นอะไรหรอกเพราะว่ามันยังใหม่แต่ตอนนี้ ได้อารมณ์แล้ว20 กว่าปีแล้ว ก็เอานำมาให้โชว์เอามาให้ดู นะเผื่อไปเจอไปเช่าหาที่ไหนแล้วก็อย่าลืมครับพี่อย่างที่ผมจะบอกตลอดพระของแต่ละคน ไม่เหมือนกันไม่ใช่คำว่าไม่เหมือนกันของผมว่าไม่ใช่พิมพ์ไม่เหมือนกันหรืออะไรไม่เหมือนกัน การใช้งานการเก็บรักษาของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่าลืมที่ผม ต้องเน้นเลยตรงนี้ ตำหนิมีได้อะไรมีได้และมันมีได้มันก็หายไปได้ครับพี่ นะและเช่าหา อย่าให้เครียด ให้สบายๆเจอถูก ยิ่งดี แพง อย่ายุ่งเพราะว่าเราไม่ใช่เศรษฐีถ้าเราเป็นเศรษฐีเราจัดได้พี่แต่ถ้า เรา เกินตัวไปเนี่ย มันก็แค่เช่าก็ลำบากแล้วพี่แค่เช่าก็ลำบากแล้วนะ ก็ไม่ต้องคิดถึงว่าโอ้เราจะต้องเช่าเก็บไว้เพื่ออนาคตมันจะต้องได้เงินเท่านู้นเท่านี้นะ มันก็เราอย่าไปตามกระแสพี่ไปตามความเชื่อของเราเราชอบเราศรัทธาหลวงพ่อท่านนี้เราชอบ อะไรแบบนี้ เราก็เช่าหาพยายามหา ที่ มันไม่แพงและเช่าหาได้ แล้วก็ไปให้ถูกทิศถูกทาง นะแต่ถ้า เรา เอาไม่ถูกทิศถูกทางไม่เคยเห็นของจริงเลยแล้วเราไปผิดทางมันก็จะผิดทางไปตลอดครับพี่ต่อให้เช่าแพงมันก็ผิดทาง นะครับวันนี้ก็ผมก็เอาของประจำตัวผมเอามาให้ชมและอันนี้รับประกันแท้แน่นอนเพราะอันนี้ผมรับมาจากมือแล้วก็ เอาเป็นว่า เชื่อมั่นของผมได้ อันไหนผมรับมาจากมือผมก็จะบอกจากรับจากมือ นะครับก็วันนี้เอาแค่นี้สำหรับคลิปเบี้ยแก้ปู่เจือนะ ของผม ที่ผมบอกว่าปี2544เนี่ยเพราะผมไปนั้นปีนั้น2544นะ อย่าเข้าใจผิดว่าเบี้ยแก้ออกตอนปี2544นะผมไปในเวลานั้นนะผมบวชพระตอนปี2544นะ นะทุกท่านนะวันนี้ก็แค่นี้ครับสำหรับเบี้ยแก้ปู่เจือเดี๋ยวคลิปหน้าจะหาของที่ผมเก็บสะสมไว้เอามาให้นำเสนอเอามาให้ชมนะพี่ๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะแล้วก็จะมีทั้ง TikTok แล้วก็ในช่อง YouTube ก็ ชื่อ กำพลคมขำนะครับเป็นภาษาอังกฤษ search ดูได้นะครับ search ดูได้นะขอบคุณครับ สวัสดีครับ